สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านสู่รายการเบาสบาย พอดแคสต์ที่จะชวนคุณมาค้นพบความสงบสุขในชีวิตประจำวัน ผ่านมุมมองและแง่คิดที่นำธรรมะมาปรับใช้แบบง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อ 10 นาทีตอนเช้า วางแนวทางจิตด้วยสติ ปณิธานและเป้าหมายครับ เคยสังเกตไหมครับว่า วินาทีแรกที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เรารู้สึกอย่างไรครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทันได้รู้สึกด้วยซ้ำ เพราะเสียงนาฬิกาปลุกที่ดังลั่น มันเหมือนสัญญาณปล่อยตัวนักกีฬา เราต้องรีบคว้าโทรศัพท์มือถือมาปิดเสียง แล้วสิ่งที่ตามมาติดๆคืออะไรครับ การแจ้งเตือน ข่าวสาร ข้อความจากกลุ่มสนทนา รายการงานที่ค้างคาจากเมื่อวาน เพียงแค่ไม่ถึงนาทีหลังจากลืมตา ร่างกายเรายังอยู่บนที่นอน แต่จิตของเรากลับถูกกระชากออกไปวิ่งวุ่นอยู่บนถนนแห่งข้อมูล และความกังวลเสียแล้ว เราตื่นขึ้นมาพร้อมกับภาระของเมื่อวาน และความกังวลของวันที่ยังไม่มาถึง นี่คือกับดักแห่งความคุ้นชินที่เราหลายคนติดอยู่โดยไม่รู้ตัวครับ เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการตั้งรับ เราปล่อยให้สิ่งเร้าภายนอก มาเป็นตัวกำหนดอารมณ์และความรู้สึกของเราตั้งแต่เช้าตรู่ จิตใจที่ควรจะสดชื่นแจ่มใส กลับขุ่นมัวเหมือนน้ำในแก้วที่ถูกเขย่าอย่างแรงตั้งแต่ยังไม่ทันได้ดื่ม ในวัยที่เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร วัย 40 50 ปีขึ้นไป เราต่างรู้ดีว่า พลังงานในแต่ละวันมีจำกัด แต่เรากลับใช้พลังงานส่วนที่ดีที่สุดของวันไปกับการเสพข้อมูลที่ไม่ได้จำเป็น และการตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆ ด้วยระบบอัตโนมัติ เราลุกจากเตียงด้วยความเร่งรีบ ทำทุกอย่างเหมือนเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ อาบน้ำ แต่งตัว ทานมื้อเช้า ถ้าทัน แล้วก็พุ่งตัวออกไปเผชิญโลกภายนอก โดยลืมที่จะดูแลโลกภายในของตัวเองก่อน นี่คือปมแรกของเรื่องราวในวันนี้ครับ ปมที่ผูกเราไว้กับความเหนื่อยล้าทางใจ ปมที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน ทำไมชีวิตมันถึงยังหนักๆ อึงๆ อยู่เสมอ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนจากผู้ตั้งรับ มาเป็นผู้กำหนดเกมของวันนั้นๆ เสียเอง จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีแรกของวัน เพื่อตั้งเข็มทิศให้กับจิตใจของเรา 10 นาทีที่จะเปลี่ยนเช้าที่วุ่นวาย ให้กลายเป็นเช้าที่ทรงพลังที่สุด เราจะมาคลายปมนี้ไปด้วยกันครับ ด้วยกุญแจ3ดอกง่ายๆ ที่เรียกว่าสติ ปณิธาน และเป้าหมายครับ ส่วนที่ 2 กุญแจดอกที่ 1 สติ การตระหนักรู้ เมื่อเราพูดถึงคำว่าสติ หลายท่านอาจจะนึกถึงการนั่งสมาธินานๆ การปฏิบัติธรรมที่ดูเคร่งขรึม แต่ในบริบทของ 10 นาทีตอนเช้าที่เรากำลังจะคุยกันนี้ สติคือกุญแจดอกแรกที่เรียบง่ายกว่านั้นมากครับ มันคือการหยุดทันทีที่ลืมตาตื่น อย่าเพิ่งขยับตัว อย่าเพิ่งเอื้อมมือไปคว้าโทรศัพท์ครับ ให้เวลาตัวเองสักครู่ นอนอยู่ท่าเดิมนั่นแหละครับ แล้วลองรู้ตัว รู้ตัวว่าเราตื่นแล้ว รู้ตัวว่าลมหายใจยังเข้า ยังออก หายใจเข้ารู้สึกอย่างไร หายใจออกรู้สึกอย่างไร รู้ตัวว่าร่างกายกำลังนอนอยู่บนที่นอน สัมผัสได้ถึงความนุ่มหรือความแข็งของฟูก รู้ตัวว่ามีเสียงอะไรบ้างรอบตัว เสียงนก เสียงแอร์ หรือเสียงความเงียบ รู้ตัวว่าความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาคืออะไร เรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือความรู้สึกงัวเงีย สิ่งสำคัญคือการแค่รู้ แต่ไม่ตามไป เหมือนเรายืนอยู่ริมตลิ่งครับ มองดูสายน้ำแห่งความคิดที่ไหลผ่านไป เราไม่กระโดดลงไปเล่นน้ำ ไม่พยายามไปว่ายน้ำทวนน้ำ หรือไปสร้างเขื่อนกั้นน้ำนั้น เราแค่ยืนดูเฉยๆ นี่คือการฝึกสติในระดับพื้นฐานที่สุด แต่ทรงพลังที่สุดครับ ในช่วงวัย 40 50 ปี เราสะสมความคิดอัตโนมัติมามากมายครับ พอตื่นปุ๊บ ความกังวลเรื่องการเงินวิ่งเข้ามา พอนึกถึงงาน ความเครียดวิ่งเข้ามา พอนึกถึงลูกหลาน ความห่วงใยวิ่งเข้ามา ความคิดเหล่านี้มันทำงานเร็วมาก เร็วจนเรากลายเป็นทาสของมัน แต่สติคือเจ้านายครับ การที่เราหยุดดู หยุดรู้ทันความคิดเหล่านี้ มันคือการประกาศอิสรภาพเล็กๆ ในตอนเช้า มันคือการบอกกับตัวเองว่า ฉันเห็นเธอนะ เจ้าความคิดกังวล แต่เช้านี้ ฉันยังไม่คุยกับเธอ เพียงแค่ 1-3 นาทีแรกของ 10 นาทีนี้ แค่การนอนนิ่ง ๆ หายใจ และรู้ตัวทั่วพร้อม มันคือการชาร์จพลังให้กับจิตครับ มันคือการล้างแก้วใบเก่าที่ขุ่นมัว ให้กลับมาใสสะอาด เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเติมน้ำดีลงไป ซึ่งน้ำดีที่เราจะเติมลงไปนั้น ก็คือกุญแจดอกที่สองที่เราเรียกว่า ปณิธาน หรือการตอกย้ำความตั้งใจนั่นเองครับ ส่วนที่ 3 กุญแจดอกที่ 2 ปณิธาน หรือการตอกย้ำความตั้งใจ หลังจากที่เราใช้สติ หยุดความวุ่นวายภายนอก และเฝ้าดูความวุ่นวายภายในจนจิตใจเริ่มนิ่งสงบ เหมือนน้ำในแก้วที่ตกตะกอน ตอนนี้แหละครับ คือนาทีทองของการโปรแกรมจิต หรือการวางแนวทางจิตของเรา กุญแจดอกที่สองนี้ ผมขอเรียกว่า ปณิธาน หรือการตอกย้ำความตั้งใจ ในทางธรรมะ ปณิธานคือความตั้งใจอันแน่วแน่ คือการตั้งมั่นในสิ่งที่ดีงาม แต่ในบริบท 10 นาทีตอนเช้าของเรานี้ มันคือการพูดกับตัวเองในเชิงบวกครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องการสะกดจิตตัวเอง หรือการพูดสิ่งดีๆ กับตัวเอง ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับ แต่มันคือการปรับเทียบคลื่นสมองของเราในยามเช้า ในวัย 40 50 เราอาจจะคุ้นเคยกับการติเตียนตัวเอง มากกว่าชื่นชม ใช่ไหมครับ ทำไมเมื่อวานเราทำแบบนั้น ทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น เราแก่ไปแล้วหรือเปล่า คำพูดเหล่านี้คือยาพิษที่เราป้อนให้จิตใจตัวเองทุกวัน โดยไม่รู้ตัว เช้านี้ใน 3-4 นาทีถัดไป หลังจากที่เรารู้ตัวด้วยสติแล้ว ให้เราตั้งปณิธานกับตัวเองครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นประโยคที่สวยหรูครับ แค่เป็นประโยคที่จริง และให้พลังกับเรา อาจจะเป็นการลุกขึ้นมานั่งบนเตียง หรือจะนอนท่าเดิมก็ได้ วางมือไว้บนหัวใจเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองในใจ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจในเช้านี้ วันนี้ฉันจะเลือกใช้ชีวิตด้วยความสงบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันรับมือได้ ฉันคือคนที่มีเมตตา วันนี้ฉันจะใจดีกับตัวเอง และใจดีกับคนอื่น ฉันมีคุณค่า ฉันมีความสามารถ วันนี้ฉันจะทำงานของฉันให้ดีที่สุด เลือกสักประโยคหรือสองประโยค ที่ดลใจเราที่สุดในวันนั้นครับ แล้วรู้สึกไปกับมันจริง ๆ นี่คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม ลงไปในผืนดินแห่งจิตใจ ที่เพิ่งถูกเตรียมไว้ด้วยสติครับ ในขณะที่จิตของเรายังนิ่ง และเปิดรับที่สุดในยามเช้าคำพูดเหล่านี้จะมีอานุภาพมหาศาล มันจะค่อยๆซึมลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา มันคือการเปลี่ยนปมครับ จากปมที่เคยผูกว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันเหนื่อย ฉันกังวล ให้กลายเป็นปมใหม่ที่ว่า ฉันดีพอ ฉันสงบ ฉันพร้อม เมื่อเราทำสิ่งนี้ซ้ำๆทุกเช้า ปณิธานเหล่านี้จะกลายเป็นเกราะคุ้มกันทางใจที่แข็งแกร่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอปัญหาในระหว่างวัน เสียงเล็กๆ ที่เราบอกตัวเองในตอนเช้า มันจะดังก้องขึ้นมาเตือนเรา และนี่คือการเตรียมจิตให้พร้อมสำหรับกุญแจดอกสุดท้าย กุญแจที่จะทำให้พลังที่เราสร้างขึ้นมานี้ มันมุ่งหน้าไปทางทิศทางที่ถูกต้องครับ นั่นคือ เป้าหมายครับ ส่วนที่ 4 กุญแจดอกที่ 3 เป้าหมาย การกำหนดทิศทาง และเมื่อเรามีทั้งสติที่เปรียบเหมือนการเตรียมดินที่ดี มีทั้งปณิธานที่เป็นเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ชั้นดีลงไปแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ใน 10 นาทีนี้ก็คือ เป้าหมายครับ เป้าหมายในที่นี้ทำหน้าที่เหมือนแสงแดดและน้ำที่จะช่วยให้เมล็ดพันธุ์นั้นงอกงามไปในทิศทางที่ถูกต้องครับ ในวัย 40-50 ปีของเราคำว่าเป้าหมายอาจจะฟังดูหนักอึ้งนะครับ มันมักจะมาพร้อมกับความคาดหวัง ความสำเร็จ หรือภาระที่ยิ่งใหญ่ เช่น เป้าหมายเกษียณ เป้าหมายเรื่องการเงิน เป้าหมายเรื่องลูกหลาน แต่นี่คือปมที่เราต้องคลายครับ เป้าหมายใน 10 นาทีตอนเช้าที่เราพูดถึงนี้ คือเป้าหมายที่เล็กที่สุด แต่ชัดที่สุดสำหรับวันนี้เท่านั้นครับ ในเวลา 3-4 นาทีสุดท้ายของ 10 นาทีทองนี้ หลังจากที่จิตเราสงบด้วยสติ และเปี่ยมพลังด้วยปณิธานแล้ว ให้เราถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆครับว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดหนึ่งอย่าง ที่เราต้องทำให้สำเร็จในวันนี้ ย้ำนะครับหนึ่งอย่างเท่านั้นทำไมต้องหนึ่งอย่าง เพราะในโลกความเป็นจริง รายการสิ่งที่ต้องทำของเรา มันยาวเป็นหางว่าวอยู่แล้วครับ การจ้องมองรายการที่ยาวเหยียดนั้นตั้งแต่เช้า คือการสร้างความเครียดโดยไม่จำเป็น แต่การเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งเดียว มันคือการฝึกการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และฝึกการจดจ่อในสิ่งที่จำเป็น ในทางธรรมะ นี่คือการใช้ฉันทะ หรือความพอใจที่จะทำในการนำวิริยะ หรือความเพียรไปในทิศทางที่ถูกต้องครับ เป้าหมายหนึ่งเดียวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องงานเสมอไปครับ อาจจะเป็น วันนี้ฉันจะใช้เวลา 30 นาที เดินออกกำลังกาย อาจจะเป็น วันนี้ฉันจะจัดโต๊ะทำงานที่รกมานานให้เสร็จ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ วันนี้ฉันจะโทรศัพท์ไปคุยกับคุณแม่ด้วยความตั้งใจฟัง โดยไม่เล่นมือถือไปด้วย เห็นไหมครับ มันคือการกำหนดเจตนาที่ชัดเจน เมื่อเรามีหนึ่งเป้าหมายที่ชัดเจนตั้งแต่เช้า มันเหมือนตั้งเข็มทิศให้กับเรือของเราครับ ตลอดทั้งวัน แม้จะมีคลื่นลม หรือพายุที่เป็นปัญหาต่างๆ พัดเข้ามา เราก็ยังรู้ว่าท่าเรือที่เราต้องไปในวันนี้คือที่ไหน นี่คือการเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำที่โดนคลื่นซัดไปมา ให้กลายเป็นกัปตัน ผู้กำหนดเส้นทางของตัวเองครับ และเมื่อกุญแจทั้ง3ดอกนี้ทำงานร่วมกัน พลังของมันจะยิ่งทวีคูณครับ ส่วนที่ 5 การทำงานร่วมกันของ 3 กุญแจ วงจรแห่งพลังยามเช้า ทีนี้เรามาดูกันครับว่า กุญแจทั้ง 3 ดอกนี้ คือ สติ ปณิธาน และเป้าหมาย มันทำงานสอดประสานกันอย่างไร ในตอนที่ 1 เราพูดถึงปมของความวุ่นวายยามเช้า ที่เราตื่นมาแล้วกระโจนเข้าไปในโลกของความกังวลทันที กุญแจ 3 ดอกนี้คือเครื่องมือในการคลายปมนั้นครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หากเรามีแค่สติอย่างเดียว เราอาจจะตื่นมาอย่างสงบ รู้เท่าทันความคิด แต่เราอาจจะกลายเป็นคนสงบแต่นิ่งเฉยครับ ขาดแรงผลักดันที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรให้ดีขึ้น เราแค่ทนดูวันเวลาผ่านไป นี่คือการมีสติแต่ขาดทิศทาง หรือหากเรามีแค่ปณิธานอย่างเดียว เราตื่นมาบอกตัวเองแต่สิ่งดีๆ ฉันเก่ง ฉันทำได้ ฉันรวย แต่มันเป็นเพียงความคิดบวกที่ลอยๆ ครับ ถ้าขาดสติเป็นพื้นฐาน เราก็อาจจะแค่หลอกตัวเองไปวันๆ โดยที่ความกังวลลึกๆ ยังคงอยู่ และถ้าขาดเป้าหมาย เราก็จะไม่รู้ว่าจะเอาพลังบวกนี้ไปลงมือทำอะไรให้เกิดผล และที่หนักที่สุด หากเรามีแค่เป้าหมายอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่คนในวัย 40-50 เป็นกันเยอะครับ เราคือนักรบที่มุ่งมั่น เราตื่นมาพร้อมรายการสิ่งที่ต้องทำ เราลุยงานหนัก แต่เราไม่มีสติที่จะคอยเบรก เราไม่มีปณิธานที่จะคอยปลอบประโลมใจ ผลลัพธ์คืออะไรครับ นั่นก็คือ ความเครียดสะสม และภาวะหมดไฟ เห็นไหมครับ ว่าทั้ง3สิ่งนี้ต้องมาด้วยกัน สติคือพื้นดินครับทำให้จิตใจเราที่เคยวุ่นวาย กลับมาราบเรียบและมั่นคง ปณิธานคือเมล็ดพันธุ์ครับ คือการเลือกสิ่งดีๆ ที่เราอยากให้งอกงามในใจเรา เป้าหมายคือการลดน้ำพรวนดินครับ คือการลงมือกระทำที่ชัดเจน เพื่อให้เมล็ดพันธุ์นั้นเติบโต ดังนั้น 10 นาทีตอนเช้าจึงเป็นการสร้างวงจรที่สมบูรณ์ ใช้สติหยุดความฟุ้งซ่าน สร้างพื้นที่ว่าง ใช้ปณิธานเติมพลังบวก สร้างพลังใจ ใช้เป้าหมายกำหนดทิศทาง สร้างการกระทำ เมื่อเราทำสิ่งนี้ทุกเช้า จากที่เคยตื่นมาพร้อมหนี้สินทางอารมณ์ที่ติดค้างมาจากเมื่อวาน เราจะกลายเป็นคนที่ตื่นมาพร้อมกำไรทางพลังงาน ที่พร้อมจะใช้ชีวิตในวันใหม่ครับ แล้วชีวิตจริงของเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะมาคลายปมนี้กันต่อในส่วนถัดไปครับ ส่วนที่ 6 เมื่อปมถูกคลาย อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเราทำสิ่งนี้ ผลลัพธ์ในชีวิตจริง เมื่อเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสติ ปณิธาน และเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง อะไรจะเกิดขึ้น สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน คือภูมิต้านทานทางอารมณ์ครับ ในวัย 40-50 ปี เราไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกได้หรอกครับ รถมันก็ยังติดเหมือนเดิม ลูกน้องก็ยังมีปัญหามาให้แก้ เจ้านายก็ยังคงความคาดหวังสูง เรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว ก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวล สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป คือวิธีที่ใจเราตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น จำปมที่เราพูดถึงในตอนแรกได้ไหมครับ ปมแห่งการตื่นมาแล้วตั้งรับ เมื่อเราทำ10 นาทีนี้ เราได้เปลี่ยนจากการตั้งรับมาเป็นการตั้งหลักครับ เมื่อมีปัญหาที่ไม่คาดฝันวิ่งเข้ามา เช่น ได้รับข้อความตำหนิแรงๆในตอน 10 โมงเช้า สติที่เราฝึกไว้ตอนเช้า มันจะทำงานอัตโนมัติครับ มันจะสร้างช่องว่างขึ้นมา ช่องว่างเล็กๆ ระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้น กับการตอบสนองของเรา ในอดีต เมื่อข้อความเข้าปุ๊บ เราอาจจะพิมพ์ตอบโต้ด้วยความโกรธทันที แต่ตอนนี้สติจะดึงเราไว้ เดี๋ยวก่อน หายใจก่อน รู้ตัวว่าโกรธ ในจังหวะที่สติดึงเราไว้นั่นเอง ปณิธานที่เราตอกย้ำไว้ตอนเช้า จะเริ่มส่งเสียงครับ วันนี้ฉันจะเลือกใช้ชีวิตด้วยความสงบ วันนี้ฉันจะใจดีกับตัวเองและคนอื่น เสียงนี้จะช่วยลดอุณหภูมิความโกรธลงครับ และสุดท้าย เป้าหมายที่เราตั้งไว้จะเข้ามาช่วยจัดลำดับความสำคัญ เป้าหมายหลักของเราวันนี้ คือการไปเยี่ยมแม่ การทะเลาะเรื่องนี้ตอนนี้จำเป็นหรือไม่ เห็นไหมครับ ปมแห่งความวุ่นวาย มันถูกคลายออกด้วยกระบวนการนี้เอง เราไม่ได้ถูกอารมณ์โกรธ หรือความกังวลลากไปเหมือนเมื่อก่อน เรามีหลักให้ยึด เรามีทางเลือก นี่คือการประยุกต์ใช้อิทธิบาท 4 ในชีวิตประจำวัน โดยไม่รู้ตัวครับ ฉันทะ คือปณิธาน วิริยะ คือเป้าหมาย จิตตะ คือสติ และวิมังสา คือการไตร่ตรองที่เกิดขึ้นในช่องว่างที่สติสร้างขึ้น ชีวิตที่เบาสบาย จึงไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่มันคือชีวิตที่เราไม่แบกปัญหาไว้ตลอดเวลาครับ เรามีปัญญาที่จะรู้ มีสติที่จะวาง และมีเป้าหมายที่จะเดินหน้าต่อ 10 นาทีนี้จึงไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในแต่ละวันครับ มันคือการลับขวาน ก่อนที่จะออกไปตัดไม้ทั้งวัน
เราใช้เวลาในวัยนี้ตัดไม้อย่างหนักหน่วงมานาน บางที การหยุดลับขวานเพียง 10 นาที อาจจะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้น โดยเหนื่อยน้อยลงอย่างไม่น่าเชื่อครับ
ส่วนที่ 7 ของขวัญที่ดีที่สุด และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าในวันนี้แล้วนะครับ 10 นาทีตอนเช้าที่ดูเหมือนเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของเวลา แต่ผมอยากจะบอกว่า นี่อาจจะเป็น 10 นาทีที่สำคัญที่สุดของวันเลยก็ว่าได้ ในวัย 40 50 60 ปี เราไม่ได้กำลังมองหาทางลัดสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือความตื่นเต้นฉาบฉวยเหมือนในวัยหนุ่มสาวอีกต่อไป แต่เรากำลังมองหาความมั่นคงทางใจครับ เรากำลังมองหาความสงบ ท่ามกลางคลื่นลมของชีวิตที่ยังคงซัดสาดเข้ามาไม่หยุด ปมที่ผูกมัดเราไว้ในวัยนี้ มันไม่ใช่ปมแห่งการไม่มี แต่หลายครั้งมันคือปมแห่งการแบก เราแบกความคาดหวังของคนรอบข้าง เราแบกความสำเร็จในอดีตที่กลัวจะรักษาไว้ไม่ได้ เราแบกความกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราแบกจนหนัก แบกจนลืมไปว่า การใช้ชีวิตอย่างเบาสบายที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไร 10 นาทีแรกของวันที่เราใช้ไปกับสติ ปณิธาน และเป้าหมายนั้น มันจึงไม่ใช่การเพิ่มภาระ หรือการเพิ่มสิ่งที่ต้องทำเข้าไปในชีวิตที่ยุ่งเหยิงอยู่แล้ว แต่ในทางกลับกันครับ มันคือการถอดถอน มันคือการถอดความกังวลของเมื่อวาน มันคือการถอนความกลัวของวันพรุ่งนี้ และมันคือการวางภาระทั้งหมดลง ชั่วคราวก็ยังดี มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงในทุกๆเช้า อนุญาตให้ตัวเองได้เป็นผู้กำหนดเกม ไม่ใช่ผู้ถูกกระทำ อนุญาตให้ตัวเองได้เป็นกัปตันที่สงบนิ่ง ไม่ใช่ทาสที่ตื่นตระหนก สติทำให้เราหยุดพายุในหัว ปณิธานทำให้เราเติมความอบอุ่นในใจ เป้าหมายทำให้เราก้าวต่อไปอย่างมีความหมาย คุณผู้ฟังครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมทั้งหมดก็ได้ครับ แต่อยากให้ลอง ลองตื่นให้เร็วกว่าเดิมเพียง 10 นาที แลกกับความสงบที่จะอยู่กับเราไปตลอดทั้งวัน ผมว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่คนในวัยอย่างเราจะมอบให้กับตัวเองได้ มันคือของขวัญชิ้นแรก และอาจจะเป็นชิ้นที่ดีที่สุดที่เราควรมอบให้ตัวเอง ก่อนที่จะออกไปมอบสิ่งดีๆ ให้กับโลกภายนอกครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายในวันนี้ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมาเบาสบาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 6 นาฬิกาเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ